ครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
มันก็เหมือนจะ เขาก็กำลัง หาที่ลงกันอยู่หลายๆแก๊ง อืมเราพูดได้แค่เนี้ย
แล้วเขาจะลงไหนครับ หาที่ลงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เรารอดูน้องเราอยู่จอยบอย
W
บอกฝุ่นว่า
เพราะว่าเขาน่าจะ
นัดเววีแบ็กแบ็กนาว
บอกฝุ่นว่าให้มาลงที่นี่นะครับบอกว่าผมบอก โอเคไหมครับ
เฮ้ยดูท่าวิ่งดิโคตรเท่อะท่าเนี้ย
แต่ที่นู่นเขาก็เติมเยอะอะเติมหมดไปเป็นล้านแล้วนะ
ปั๊บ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 
เขาก็น่าจะเอาที่นู่นไว้แค่เล่น story อะ เพราะว่าเขากำลังหาที่ลงใหม่
แต่ว่า แต่ว่าฝุ่นมันไอ้นี่มาหาผมอยู่ หมายถึงว่ามาคุยกับผมอยู่
เพราะว่าคน
พี่
อือหือคนในแก๊งเราก็เติมไปเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่มัน ตอนนี้ คือก็กำลังทยอยกันมานั่นแหละแต่ว่ามันมันก็ต้องตัดสินใจแบบเยอะอะเข้าใจใช่ไหมมัน
เอออะไรวะ
ลงทุนไปเยอะ
เอ้ย
แต่ว่าของก็คือตอนนี้ก็ไม่มีใครกล้าตีด้วยหรอหรือว่าไง
เออ ก่อน
อ
ตันเหรอื
ม มันเกิด จากคำพูดคำพูดหนึ่งที่มันไม่ค่อยโอเคอะ
พี่ พี่ครับ
กับ คนคนหนึ่งอะ
ขอข้าวหนึ่งอันได้ไหม
เราพูดเยอะไม่ได้
อืม
อืม
โอ้อยากได้ข้าวอ่ะ ผมขอเอ็น
อะไรครับพูด
เอ็น
อะไรผมก็ไม่ได้พูดอะไรกับน้องผมก็น้องมันหาไอ้นี่มันทักผมมาอยู่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ
energy drink ได้ไหม ขอหน่อย เก้าสี่แปดครับ
มันจะไม่ดียังไงผมก็ไม่ได้ไปพูดอะไร ปกติ บอกแค่น้องผมัครับน้องๆผมทั้งนั้นน่ะ
ขอบคุณคร บ
แต่เรามานี่เราก็มาเดินเล่นอะไม่ได้มาขึ้นแก๊งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเพื่อนๆอยากเล่นแก๊งก็
ขอบคุณครับพี่ชาย
ก็น่าจะต้องเข้าแก๊งอื่นอะหรือไม่ก็รอดูว่าฝุ่นจะมานี่ไหม
แล้วลุงอะครับลุงเป็นไงบ้าง
ลุงอะเหรอ
ยังอยู่ไหม
ติดสาวอะดิ รออะไรอะ
เหรอ
พี่เสื้อเรื่อง
อืม
ยังติดอยู่แล้วครับตอนเนี้ย
เขียว
ติดดิ
อ๋อไม่ดึงหรอกครับไม่ดึงหรอกครับน้องผมครับ
ข้าวหิวข้าว energy drink ก็ได้
ผมไม่ได้ไปดึงผมไม่ได้ไปบังคับนี่ ผมก็แค่แนะนำ จะดึงอะไรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดึงครับ ต้องดู ต้นเหตุ คำพูดต้นเหตุคืออะไร ผมไม่ได้ดึงอะไรทั้งนั้นน่ะ เราอย่าไปคิดอะไรเยอะ
พี่ครับ
อย่าไปคิดร้ายเดี๋ยวครับ อย่าไปคิดร้ายเดี๋ยว ผมบอกให้นะ ผมพูดเลยนะว่าหลังไมค์อ่ะถ้าผมมาตึมอ่ะ
พี่ ขอ energy drink หน่อยได้ไหม
ผมพูดเลยตรงเนี้ย แต่ผมแค่ไม่อยากพูดเฉยๆนะ
ชื่อเจส ใช่ครับขอ energy drink หน่อยผมจะโอ้ขอขอหน่อยขอหน่อยครับผมขอเอ้ยจะหมดแล้ว
แล้วคุณก็เป็นไงบ้างครับ
เอาพี่ ผมเลขเก้าสี่แปด
ยัง เล่นแก๊งอยู่ไหม หรือว่า
อะไรนะ
ยังเล่นแก๊งอยู่ไหม
ขอบคุณครับพี่
ก็ตอนแรกพวกเราว่าจะขึ้นแก๊งกันวัน
หน่อยพี่
พี่
เนี่ยเดือนนี้แหละแต่ว่ามัน
พี่ขอ energy drink หน่อย
ไม่ได้ขึ้นละเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบ
ตกปลาล่ะ เลขอะไร
มันไม่น่ารักอะ
พี่พี่พี่เขาเพิ่งขอมาเออแล้วขอไปทั่วเลย
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เก้าสี่
อ่ะ
อ๋อเข้าใจครับ
แปด
แล้วขอไปทั่วเลยอ่ะ
เข้าใจ
ไล่จนขายได้แล้วมั้งอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งให้ไปเนี่ย
มันไม่ถูกคนในประเทศนะแต่ว่ามัน
เมื่อกี้เพิ่งได้ไปอ่ะ
นั่นแหละมันพูดยาก
พี่ ขอหน่อย
ไปไปไปตกไปตก
พี่ผม
เลิกป่วน
ก็เลยมาเดินเล่นที่นี่กัน
ผมพี่ผมไม่มีเหยื่อละ
ก็ทยอยทยอยกันมา
พี่พี่พี่อย่าไปให้เขาให้เขาเยอะไปนั่นอ่ะ
อืม
เอ้าพี่ พี่ไม่มีรถ
ไม่มันไม่เป็นดราม่าหรอกครับผมคำพูดผมมันไม่ได้เป็นดราม่าอะไรหรอก
เอาไหมเนี่ย คันเนี้ย ไปเลย
อย่าไปคิดร้ายเดเราคิดในแง่ดีครับ
ไปไหนเนี่ย
เราอะคิดกันไปเอง ฝุ่นเหรอตอนนี้ฝุ่นก็ยังเป็นหัวอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ฝุ่นก็ยังเป็นหัวแก๊งอยู่ ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกับน้อง
ส่วนลุงก็ ส่วนลุงก็ ทะเลถลายใช่ไหม
ใช่ติดสาว
แล้วยังเล่นแก๊งอยู่ไหมครับลุง
ติดสาว ลุงเหรอก็ยังเล่นอยู่แต่แก๊งลุงก็ยุบไปแล้วเหมือนกันเพราะว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็นี่แหละมันเป็นเหตุการณ์เชื่อมโยงกันหลายๆอย่างแล้วมันก็ลำกันนิดหน่อย
อ๋อ
ข้างนอกอืม
อือฮึ แล้วคุณก็ไม่ได้อยู่กับฝุ่นแล้วเหรอครับหรือว่ายังไง
ก็ อยู่นะแล้วก็ เห็นก็ทักอะก็ยังคุยกันอยู่ ก็ยังคุยกับน้องอยู่เราก็อยู่ในดิส
อ๋อแต่คุณไม่ได้เล่นแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ เราไม่ได้เล่นแก๊งแล้ว
เป็นประชาชนใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมอ๋อก็คือหาที่ลงเหรอใช่ไหมที่น้องบอก
อืม ใช่ เพราะว่าของที่นู่นเขาก็มันก็ เติมกัน เป็นล้านอะ เจบี อะ
อืมอืม อืม
ก็รอเอาไว้แค่เหมือนแบบเล่น story เฉยๆอะ
อืมอืม โอเค คิดคิดอยู่ใช่ไหม
อืม
ตาคิดถึงผมปะ
ฮะ
ผมถามคุณอะ
แล้วแล้วทำไมถึงถามอ่ะ
ผมอยากรู้ไง ก็ว่าผมแบบว่าไม่ได้เข้าไปเลย แต่คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรอยู่ น้องผมน่าจะบอกคุณไปหมดละ รู้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่เขาบอกว่าให้รออีกสองปี
แล้วครบสองปียังครับ
ยังนะเพิ่งผ่านมากี่เดือนเอง
แล้วคุณรออะ
แล้วคุณเห็นเรามีใครไหม ก็มีแต่พวกเพื่อนคุณน่ะปั่นเราไปวันๆน่ะ
เอาดี ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวครับระยะเวลาที่ ผมไม่ได้เจอคุณแต่ผมก็ไม่รู้ไงครับว่า คุณมีใครหรือไม่มีใครอ่ะผมจะรู้ได้ไงถูกไหมล่ะ
อืมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่า
ก็เหมือนที่คุณพูดเมื่อกี้
โต นี่มาแล้วเนี่ย พี่มาแล้ว โอ้พี่มาแล้ว
อืม
ได้ยินไหม
แต่สรุปว่ารอหรือเปล่าครับ
แล้วคุณเห็นเรามีใครไหม
ก็ถึงถามนี่ไงครับว่า ผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่คุณเนี่ย
เราก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะ
สองปี ที่ผมให้คุณรอ นะยังไม่ถึง
อืม
นั่นแหละครับก็ เจอกันแล้วครับ ผมก็อยู่ที่นี่แหละ บอกคุณไว้ก่อน เผื่อไม่รู้
อือฮึ
เพราะว่าผมทำแก๊งที่นี่
อือฮึ
พร้อมยังครับพร้อมยัง คุณอะ
พร้อมอะไรอ่ะ
พร้อมจะผมสูบยังคุณอะ อ๋อเปล่าครับถามไม่เฉย โอ้แต่ ก็ไม่ได้เจอลุงก็คิดถึงกันนะ เอาจริงแล้วไม่ได้เจอเลยไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวลุงก็มา
คุยกันแล้วเหรอครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะตามมาที่นี่แหละ
อ้าว
ถ้าสอบผ่านอะนะ
วาย วาย วาย
เพราะเราก็คุยกันอยู่ถ้าแบบ
ชิวไม่คิดอะไร
แก๊งเรานะก็จะเหลือประมาณประมาณสิบห้าคนอะถ้าใครอยากเล่นแก๊งก็ค่อยเข้าแก๊งอื่นเนี่ย เล่นสนุก
สอบง่ายอยู่ครับถ้ามาเป็นแก๊ง
ไม่เราไม่ได้มาเป็นแก๊งเราพวกเรามาเป็นประชาชนกัน
อ๋อมาแบบว่านามประชาชนใช่ไหมต่างคนต่างมา
อืมมาแบบ ใช่ใช่ก็ก็มาก็อยู่กันเป็นกลุ่มนี่แหละก็คือช่วยกันฟาร์มนี่แหละถ้ามานะ ถ้าแบบมาได้ เพราะว่ามันที่นู่นมันก็มันก็เติมเยอะอะ
อืม เข้าใจครับเข้าใจ ลองไปทำเรามีเราเพิ่งมาใช่ไหมครับมีบัตรอยู่ใช่ไหม
มีเรามีตู้ตั้งแต่วันแรกเลย
โหขยันจัง รวยเนาะวันเดียวมีตู้เลย แล้วมาที่นี่ก็มากับเพื่อนสองคนแล้วครับใช่ไหมไปรู้จักใครบ้างยังครับ
มากันสาม
เอ้ยรู้จักใครบ้างไหม
ฮะ รู้จักใครเหรอก็เนี่ยก็มีแต่พวกคุณเลยเนี่ยตอนเนี้ย
หรอ
อืมคนแรกที่เข้ามาทักก็เป็น แจ็คนั่นแหละ แล้วก็อีกคนนึงที่ไปส่งเราที่กาลาดอะตอนแรกถ้าแจ็คไม่ขับไม่ขับรถมาชนก็ไม่รู้อะว่าเป็นเพื่อนกัน
ครับก็ มาเดินเล่นใช่ไหมล่ะ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ
ก็ นั่นแหละครับ แล้วสรุปแล้วตอบได้ยังครับ
ตอบอะไรอะ
สรุปว่ารอผมหรือเปล่าครับ
เราก็ไม่ได้มีใครนะเราก็อยู่คนเดียวตลอดนะ
อะไรผมถามว่ารอหรือเปล่าผมไม่ได้ถามว่าคุณมีใครหรือยัง ผมไม่ได้ถามนะ
มันคำตอบคำตอบมันก็เหมือนกันไหมอะ
คำตอบอะไรครับ ผมไม่สนเลยเลย ผมถามคำถามของผมมาเลยผมไม่รู้ผมไม่ได้สนคำตอบอื่นเลยเลย
รอครับรอ
แต่ว่าที่นี่ก็ คนที่คุณเคยรู้จักก็อยู่นะพวก พี่ยูเป็ดพวกอะไรเงี้ยครับ รู้จักใช่ไหม
อืมใช่แต่ว่าไม่เคยคุยกัน เอ้ย เหมือนเคยจะขายของให้กันอยู่มั้ง
อืม
ขอบคุณที่ต่อสตอรี่รอมาหนึ่งปีค่ะ
ขอบคุณ
โอ้ชาวแก๊งชาวแก๊ง
นะครับพี่ขอบคุณสี่ร้อยบิตนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับพี่ขอบคุณครับ
ชาวแก๊งไปไหนหมดแล้วพี่ เอ้าพี่ ขายบ่อยจัง ขายบ่อยจัง โอ้ไม่มีหรอกใครตกเก่งอ่ะผมว่าตกเก่งผมตกคนแรกของเซิร์ฟ ใช่ ผมตกคนแรกอ่ะ ของเซิร์ฟอ่ะ ผมคือ เอ้าพี่ คือ
ถ้าสมมติว่าลุงหรืออะไรมาแล้วก็
ผม ไม่ฟาร์มอะไรทั้งนั้นอ่ะ ผมขี้เกียจ
บอกผมด้วยนะครับ
ก็เลยมาตกปลาก่อนเลย
อือฮึ
พวกน้องๆพวกอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวบอก
บอกผมด้วย
ได้ครับได้มันก็ต้องไป
ฟาร์มคนแรก
อ้าว
คุยกัน
ฟาร์ม
เจส
ก่อนนะ
คนแรกอะ
นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ขอบคุณซ้ำหนึ่งเดือนนะครับพี่อยู่ด้วยกันนานๆนะครับพี่
เล่น ตกปลาอ่อนหรอก ผมฟาร์มคนแรกเลยนะ
ขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยว
ผมตกคนแรกอ่ะ
ฝุ่นอะไรมาก็ให้ โทรมาหาผมก็ได้ครับทักผมมา
อาชิโด
เบอร์ผมหนึ่งห้าเก้าสองสี่ครับ ใช่ปะ
ตรงนี้ปลาไม่ได้ตก ปลาอะไรก็ไม่รู้
ข้อความเข้าอยู่ใช่ไหม
ไม่เข้าครับห้าหนึ่งเก้าสองสี่นะ
เอ้าไอ้ เฮียเจสไปไหนแล้วเพื่อนไอ้เฮีย
เอาเมื่อกี้คุณบอกว่าหนึ่งห้าเก้า
เอ้าไอ้เฮียเจสไอ้เฮียเจสทำอะไรเพื่อนไอ้เฮียเจส
ห้าหนึ่งเก้า ว่าไงเพื่อน
ทำอะไรเพื่อนไอ้เฮียเจส
คุยธุระอยู่เพื่อน
เอาดีเพื่อนธุระอะไร
ใช่
ฮัลโหลพี่พี่ พี่
ว่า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 ไง
ทำอะไรเนี่ย
คุยธุระอยู่ไง
พี่ตกปลาดิไปยืนตกปลาดิ
ว่า
แล้วเมื่อไหร่จะไป
ไปยืนตกปลาดิพี่มันไม่ได้ตังค์นะทำอย่างเงี้ย
เอ้าก็คุยธุระอยู่ไง
พี่ ขอทองหน่อยดิพี่ขอทองได้ไหม ขอทองนิดนึงหน่อย
ทำไมอ่ะจะเอาไปขายเหรอ
จะเอาไปขายเนี่ย
มันขาดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาพี่ขอหน่อย ขอยี่สิบอันนะ
มันเยอะไปปะ
เอาพี่ไม่เยอะ สามสามรอบเองยี่สิบอันอะ
อืมอืม
งั้นงั้นก็ไปฟาร์มสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้พี่ผมง่วงนอนแล้วนะนะนะขอหน่อยนะนะนะ อะ
ง่วงก็ไปนอนก็ค่อยมาขายมันพรุ่งนี้
เอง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 
เอาไงพี่
นี่มันนี่เขาคุยกันอยู่อะ
เอาพี่ผมขอพี่ขอทองก่อนเดี๋ยวไปละ
มาเร็วเลยเด็กโทรคม
มันไม่มีตรงนี้มันไม่มีมันจะมีได้ยังไงอ่ะ
เอาพี่ โกหกเหรอ
ไม่ได้โกหกนะมันจะพกมาในตัวทำไมอะ
อ๋อพี่งกเกิน